สวัสดีค่ะ วันนี้พยาบาลจะมาสอนการปิดตาด้วยที่ครอบตากันนะคะ จุดประสงค์ของการปิดตาด้วยที่ครอบตา 1. เป็นการป้องกันการกระทบกระแทกตา การขยี้ตา 2. เพื่อลดการระคายเคืองตา โดยอุปกรณ์ในการครอบตามีดังนี้ 1. แอลกอฮอล์ล้างมือ 2. เทปใส 3. ที่ครอบตา ก่อนการครอบตาทุกครั้ง แนะนำให้ควรล้างมือ โดยมีวิธีการล้างมือ 5 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนการปิดตาด้วยที่ครอบตา หลังจากล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้ว นำที่ครอบตาออกจากซอง โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. นำที่ครอบตาที่ล้างสะอาดแล้วมาครอบตา 2. วางที่ครอบตาลงบนตาผู้ป่วย ให้ด้านที่เว้าของที่ครอบตาอยู่บนข้างจมูก 3. ใช้เทปใสติดที่ครอบตา ใช้เทปใส 2 ชิ้น ยาวประมาณ 5 นิ้ว ปิดจากหน้าผากเฉียงลงมาที่โหนกแก้ม เพียงเท่านี้ถือเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการการปิดตาด้วยที่ครอบตา ด้วยความปรารถนาดีจากหอผู้ป่วยจักษุ โรงพยาบาลหาดใหญ่